วิชา ภาษาไทย
การบ้านวิชาภาษาไทยนะคะ ในสมุดเล่มสีเหลือง เด็กๆเปิดไปหน้าลอลิงค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าลอลิงนะคะ จะมองเห็นรูปภาพอะไรเอ่ย รูปภาพลิงนะคะ ค่ะคำสั่งเขาบอกว่าจงเขียนตามรอยนะคะ ค่ะให้เด็กๆเขียนตามรอยนะคะลูกลอลิง เราไปดูวิธีเขียนกันเลยนะคะ ค่ะเริ่มจากม้วนหัวกลมๆตรงนี้นะคะลูกม้วนออกมาด้านนอกนะคะ ค่ะ แล้วลากขึ้น โค้ง ลากเส้นตรงลงมาค่ะ แล้วลากขึ้นนะคะ แล้วก็โค้งไปแบบนี้นะคะลูก เราก็จะได้ลอลิงนะคะ เด็กๆเริ่มเขียนจากข้างบนลงมาด้านล่างได้ไหมคะ ค่ะไม่ได้นะคะ ต้องเริ่มจากหัวกลมๆตรงนี้ก่อนเสมอนะคะลูก ค่ะเด็กๆพยายามเขียนอย่าให้ออกนอกเส้นประนะคะลูก เขียนตามรอยให้ครบทุกตัวนะคะ ทุกตัวทุกแถวพร้อมกับระบายสีรูปลิงให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าวอแหวนกันนะคะลูก หน้าวอแหวนนะคะลูก เด็กๆเปิดมาหน้าวอแหวนมองเห็นภาพอะไรคะ ค่ะ ภาพแหวนนะคะคำสั่งเขาบอกว่าจงเขียนตามรอยให้เด็กๆเขียนตามรอยตัววอแหวนนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนวอแหวนกันนะคะ ค่ะ เริ่มต้นจากเขียนหัวกลมๆด้านล่างตรงนี้นะคะลูก ม้วนหัวออกมาด้านนอกนะคะ จากข้างในมาด้านนอกแบบนี้นะคะ ลากเส้นตรงขึ้นไปแล้วก็เขียนโค้งค่ะ เด็กๆเขียนจากข้างบนลงมาด้านล่างได้ไหมคะ ค่ะไม่ได้นะคะลูกต้องเขียนจากหัวกลมๆขึ้นไปนะคะ ค่ะเมื่อเด็กๆเขียนครบทุกตัวทุกแถวแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อของเด็กๆข้างล่างด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ลูกของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะแล้วเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ